สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CMO เชียงใหม่แกงโฮสยามวาไรตี้นะครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องป๋ายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับที่ไหนครับ วันนี้โอ๊ตจะไปพะเยานะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่ที่พักริมทางนะครับ สวยงามเลยทีเดียว เป็นวิวธรรมชาตินะครับ เป็นที่พักรถนะครับ แล้วก็ถนนนะครับ ตลอดเส้นทางมามีไฟกิ่งถนนสวยงามนะครับ เลิศมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ที่โอ๊ตจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ พักรถเพื่อนเข้าห้องน้ำ มากับเพื่อนสาวนะครับ วันนี้มาธุระนะครับ คือคุณยายนะครับ ของเพื่อนสาวเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ไปงานศพนะครับ ไปงานขาวดำ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยพักรถเพื่อที่จะซื้อกาแฟนะครับ ดื่มบนรถสักแก้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ ร้านกาแฟนี้ชื่อว่าร้านกาแฟนะครับ ภูฟ้าใสนะครับ เรียกได้ว่าเลิศมากๆ รถคันนี้นะครับ เป็น Honda Jazz สีดำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ โอ๊ตคงอยู่นานไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องรีบไปนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ มีภูฟ้าใสนะครับ ร้านก็จะมีในโซนของร้านอาหารของฝากของที่ระลึกด้วยนะครับ อ้าม เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเนอะ สั่งกาแฟก่อนนะครับ วันนี้งานขาวดำนะครับ โอ้โห เพื่อนใส่ชุดสบายๆ นะครับ เกงขาสั้นนะครับ เสื้อสีดำ ส่วนโอก็ใส่เสื้อสีดำเช่นกันนะครับ เราไปถึงเราก็จะได้ไปที่งานเลยนะครับ งานศพวันนี้เป็นวันวันดานะครับ หรือว่าวันก่อนที่จะมีงานศพวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันฌาปนกิจศพหรือว่าวันเผานะครับ ของคนล้านนาเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ทำคลิปนะครับ ก็คือแวะละก่อนนะครับ แต่อาจจะยังไม่สะดวกในการไลฟ์สดนะครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่มาในไลฟ์สดของโอ๊ตเนาะ ก็จะชมบรรยากาศ อันนี้ อุ้ย มีของฝากของที่ระลึก เป็นร้านอะไร จิวเวลรี่เหรอนี่ เจมส์นะครับเนาะ เป็นร้านเจมส์หรือร้านจิวเวลรี่นะครับ เลิศมาก สวยจังเลย อู้ สวยมาก อัญมณีมีค่า ตรงนี้ถึงไหนแล้วครับ นี่เชียงราย เขตเชียงรายเนาะ อำเภออย่างครับตรงนี้ เวียงป่าเป้า อู้ ว้าว จิวเวลรี่ผม อันนี้เพิ่งเปิดไหมครับ ผมไม่ได้มานานแล้ว 2 ปีแล้วเนาะ ไม่ได้มาเมินขนาดเลย ตั้งแต่ก่อนโควิดอะ ผมไปรับงานที่แม่สาย อ๋อ อุ้ย สวยมาก คิดถึง เห็นแล้วนึกถึงพี่ชูชัย โอ้ย เลิศมาก ว้าว เราไม่เคยมีเครื่องประดับแนวๆนี้นะครับ แต่เคยมีแหวนนะครับที่ my ex boyfriend ทำให้เมื่อก่อนหนึ่งวงนะครับ แต่ก็คงไม่อลังการขนาดนี้นะครับ เออว่าแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ อือหือเป็นมิตรทับทิมจินดาอัญมณี สวยงามมากสวยจริงๆ โอ้ยเห็นแล้วแบบน่าใส่น่าใส่เดี๋ยวสั่งกาแฟกันนะครับ ร้านเดียวกันเนาะ สั่งกาแฟก่อนเอาอะไรดีอ๋อโอเค ไม่มีคิวแล้ว ว้าว มีเบเกอรี่ด้วยนะครับ แต่เพื่อนมีขนมเปี๊ยะมาฝากนะครับ อยู่ในรถ เอากาแฟมีอะไรแนะนำบ้างครับ ที่เป็นของ signature ที่นี่
เป็นนมนะคะ กาแฟมีนมหรือว่าไม่มีนมคะ
ผมเอาแบบมีนม
มีนมแต่ signature ที่ขายดีจะเป็นคาปูเย็นค่ะ
คาปูเย็นเอาอันนี้ก็ได้ครับหนึ่งแก้ว หวานหวานปกติก็ได้ครับ ปกติกินหวานน้อย แต่แบบมันบางทีไปบางร้านก็ขม เอาหวานปกติครับ อุ้ยเครื่องกาแฟเท่แล้วโซนนั้นเป็นอะไรอย่างครับ
เป็นของฝากค่ะ
ของฝาก อ๋อ แล้วก็ร้านอาหารหรือเปล่า
สั่งตรงนี้ได้
อ๋อ แต่นั่งตรงนู้นโอเค เดี๋ยวผมมาเอานะครับ แก้วเท่าไหร่ครับ โอเคครับ 79แบบนึงนะ อันนี้ครับ
รับมา100นะคะ
ครับ เดี๋ยวมาเอาครับ ก็จะมีฝรั่งด้วยนะครับ มีชาวต่างชาติ คือจิวเวลรี่นะครับ มาร้านนี้ได้เลยนะครับ ภูฟ้าใสซึ่งเป็นที่พักรถที่เวียงป่าเป้านะครับ เดี๋ยวก็ไปเวียงป่าเป้าแล้วอดแยกที่แม่สรวยแล้วก็ไปพะเยาต่อนะครับ ว้าวที่นั่งนะครับ แลดูเลิศหรูนะครับเนาะดูเป็น modern แล้วก็สะอาดแล้วก็วิวสวยนะครับโอ้โหที่สำคัญคือวิวสวยนะครับกินลมชมวิวนะครับเมื่อกี้ยังคุยกับเพื่อนนะคะว่าวันหลังจากเอ๊ะถ้าโอ๊ตแว้นมาเองน่าจะสนุกนะครับเนาะก็ถือว่าไม่ไกลมากนะครับเพราะว่า 122 กิโลเมตรที่วัดพระธาตุศรีจอมทองก็ไปมาแล้วนะครับเนาะ ก็อยากจะทดสอบสมรรถภาพนะครับ สมรรถนะทางภาพทางรถมอเตอร์ไซค์ของโอ๊ตนะครับว่า จะนะครับขับได้ถึงไหนนะครับ อาจจะไปอีสานนะครับในอนาคต นะอุ้ยมีแบบ antique งานแกะสลักงานไม้นะครับ สวยงามหลากหลายนะครับ ก็สามารถมา อุดหนุนได้นะครับที่นี่นะครับ เรียกได้ว่าสวยงามจริง ๆนะครับ เว้ยมีสะพานญี่ปุ่นด้วยนะครับ เพราะว่าคนเอเชียและคนไทยชอบถ่ายรูปในจุดเช็คอินนะครับเนาะ โอ้ชอบครับ ถูกใจมาก ๆ เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับกาแฟที่สั่งไว้น่าจะเสร็จแล้วนะครับเนาะ อุ้ยด้านหลัง สวัสดีครับ อู้ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร ดื่มด่ำบรรยากาศ โอ้ชอบครับ ชอบมาก ๆ Automatic Lovers อุ้ย เราไปถ่ายเครื่องเพชรก่อน ว้าว สวยมาก Jewelries. ผมเบอร์ไหนก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจครับ คาปูชิโน่ เพื่อนสาวรออยู่ข้างนอกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ